And Ayutthaya province are very charming around the world because destinations very important of the tourists around the world will coming is about a million people is coming to joining here. And that for me for this year is Rajabhat Phra Nakhon Si Ayutthaya University has been for the president. Also for our next times, it will be from Rajabhat Phra Nakhon University have been for twenty-four.
ลำดับต่อไปนะครับเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งพิธีเปิดงานของเรานะครับจะเป็นการเชิญตราสัญลักษณ์ประจำการจัดงานในครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับโดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งตราสัญลักษณ์นี้นะครับประกอบไปด้วยรูปพระคชาธารทรงเครื่องชูช่อกระหนกนะครับและและซุ้มเรือนแก้วซึ่งผู้ที่ออกแบบก็คือท่านอาจารย์ดรสุรินทร์ศรีสังงามนะครับผู้อำนวยการสถาบันอยุธยาศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาขอเรียนเชิญขบวนเชิญตราสัญลักษณ์ได้ณบัดนี้ครับ
สำหรับผู้เชิญตราสัญลักษณ์นะคะ กำลังเดินทางจากบริเวณสะพานซึ่งกำลังข้ามเข้าสู่พิธีการของเรานะคะ
ซึ่งรูปพระคชาธารทรงเครื่องชูช่อกระหนกนะครับอันได้รับแรงบันดาลใจจากพระคชาธารทองคำที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะครับเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศความยิ่งใหญ่ความสง่างามเหนือกาลเวลานะครับสะท้อนถึงความสูงส่งของศิลปะวัฒนธรรมไทยการชูช่อกระหนกนะครับเปรียบประดุจการแสดงออกถึงการเฉลิมฉลองอย่างวิจิตรบรรจงเพื่อยกย่องมรดกแห่งความรุ่งเรืองของชาติไทยครับ
สำหรับซุ้มเรือนแก้วนะคะได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมอันสง่างามของวัดบรมพุทธารามนะคะซึ่งมีความตระหง่านอยู่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาค่ะสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเมืองมรดกโลกค่ะ
และตอนนี้ สัญลักษณ์ประจำงานในครั้งที่ ยี่สิบสาม ถึงด้านหน้าแท่นพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านประธานจะเป็นผู้นำแท่นนะครับนำตราสัญลักษณ์วางบนแท่นพิธี ช่วงนี้ขออนุญาตรบกวนทุกท่านนะครับช่วยกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อเข้าสู่ในส่วนของสัญลักษณ์ของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ครับเริ่มต้นที่ ห้า สี่
Four,
สาม
three,
สอง
two,
หนึ่ง
one. This is for uh, celebrate the, the art and the culture in universities of Thailand and
และนี่คือการเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับงานศิลปวัฒนธรรมอุดมศึกษาครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับ รอยศศิวศินนฤตยาพิพัฒน์ สิบสอง ทศวรรษราชภัฏอยุธยา
This is for a celebrate together with art and cultures in highest twenty-three years.
ขอบพระคุณท่านประธานด้วยและกันนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพรวมนะครับซึ่งจะขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วนดังต่อไปนี้นะครับในส่วนแรกนะครับผมกลับเรียนเชิญท่านประธานนะครับท่านแพทย์หญิงเพชรดาวโตมินาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านวัชระกระแสฉัตรครับ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับรองศาสตราจารย์ดรชูสิทธิ์ประดับเพชรและคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ
Let's grasp have for a, a photo show together for the President Group and the first sections is Artisans of the Ministry of University Science and Innovations of Thailand, also the European Governors of Phra Nakhon Si Ayutthaya Province.
ขอบพระคุณนะครับคณะผู้บริหารนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาทุกท่านด้วยครับ ส่วนท่านประธานท่านรองผู้ว่าท่านอธิการบดีรบกวนรอบนเวทีสักครู่นะครับ
ขอให้ท่านยังคงให้เกียรติอยู่บนเวทีนะคะ
และลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านสมทรงพันธ์เจริญวรกุลนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้เกียรติถ่ายภาพด้านบนเวทีขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
For a seconds of the sections of further group, that's please welcome Missus Som Song Pancharoen Vorakul is a provincial administrative organizer of Phra Nakhon Si Ayutthaya Province on the stage, please.
พร้อมด้วยท่านวราพรรุ่งตระการนะครับที่ปรึกษาด้านระบบบริหารการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมรักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมขอกราบเรียนเชิญด้านบนเวทีด้วยความเคารพครับ
Also, please welcome for Miss Waraporn Rungtrakan as a successor of the Management, University and Science Innovations Ministries of Thailand.
พร้อมด้วยท่านสุกัญญาเบาเนอร์นะครับผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สามพระนครศรีอยุธยาครับ
And also please inform Miz Sukanya Bauners, the Director of Fine Arts Department three of Phra Nakhon Si Ayutthaya Province on the stage for a second group of the furniture.
และท่านดรสมพลรัชตะพิมลชัยนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกศูนย์ บริหารการศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คครับ
And one spouse or Doctor Sompon Rachata Pimonchai, the President's Marketing and Management Ayutthaya City Park Shopping Mall in Phra Nakhon Si Ayutthaya Province to joining in the second group of the further group.
รบกวนให้เกียรติถ่ายภาพด้านบนเวทีร่วมกับท่านประธานเขากราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
สำหรับศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมนะคะในการให้ความรู้แล้วก็กิจกรรมร่วมกันของนักศึกษาในหลากหลายพื้นที่ด้วยค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะในปีนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ ยี่สิบสาม ค่ะและที่สำคัญก็คือเจ้าภาพในครั้งนี้นะคะนั่นก็คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ ซึ่งตราสัญลักษณ์ค่ะที่ จัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นพระนครศรีอยุธยาอย่างแท้จริงนะคะ สำหรับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานศิลปะวัฒนธรรมอุดมศึกษาครั้งที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งเป็นปีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานั้นจะเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี จากโรงเรียนฝึกหัดครูนะคะ สู่มหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับให้แก่ผู้มีเกียรตินะครับโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรชูสิทธิ์ประดับเพชรนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเป็นผู้มอบนะครับ
For a next step, that should be for some souvenirs for the guests today for the presidents that is
ซึ่ง
it's from Doctor Chusit Pradapet for giving some souvenir to the president.
ในลำดับแรกนะครับมอบของที่ระลึกให้แก่ท่านแพทย์หญิงเพชรดาวโต๊ะมีนานะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมขอกราบเรียนเชิญครับ
First person is Doctor Petdao Tomina for the Assistance of the Ministry of University Science and Innovations of Thailand.
ลำดับที่สองนะครับมอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่านวัชระกระแสฉัตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
And the second guest is for the souvenir is Mister Watsara Kraseshat, Yearling Governor พระนครศรีอยุธยา Province.
ลำดับต่อไปนะครับท่านวราพรรุ่งตระการนะครับที่ปรึกษาด้านระบบบริหารการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมรักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับ
And the next grade that will be for Missus Waraporn Rungtrakan. She is for the Assistance and the Management University Science and Innovations of Thailand Ministry.
และท่านสมทรงพันธ์เจริญวรกุลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
And the next is that is uh, Missus Som Song Pantarum Ragun, the Commissioners and the President at the Missus Organizers พระนครศรีอยุธยา Province.
ลำดับต่อไปนะครับท่านสุกัญญาเบลเนอร์นะครับผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สามพระนครศรีอยุธยาครับ
And for our next guest, that is Miss Sukanya Balniers, is Director for Arts Department three, พระนครศรีอยุธยา Province.
และลำดับสุดท้ายนะครับท่านดรสมพลราชตะพิมลชัยนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารการตลาดศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คครับ
And this is Doctor Sompon Rachata Pimonchai, that is from the Commission's Marketing Management, Ayutthaya City Park Shopping Mall.
และต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับสำหรับในช่วงของพิธีการในส่วนของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการเมื่อสักครู่นี้ด้วยครับ และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงในส่วนของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับโดยสถาบันอยุธยาศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับที่ซึ่งมีชื่อชุดการแสดงว่าศรีอยุธยานฤตยานฤมิตนั่นเองนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติคะสำหรับการแสดงชุดนี้เป็นการแสดงของสถาบันอยุธยาศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทยแนวประเพณีที่นำเสนอถึงความยิ่งใหญ่ทางศิลปวัฒนธรรม อันโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของอยุธยาที่ทรงคุณค่าในฐานะของมรดกโลกทางวัฒนธรรม โดยมีการร้อยเรียงจุดกำเนิดของนาฏศิลป์ชั้นสูง เพื่อเป็นการบวงสรวงพระผู้เป็นเจ้าในราชสำนักอยุธยา สะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ที่แผ่ไพศาลไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน สายน้ำ พืชพันธุ์ธัญญาหาร จนกลายเป็นความสุขของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ตั้งแต่อยุธยาสมัยจวบจนปัจจุบัน และการแสดงในครั้งนี้แบ่งเป็นสามองค์ค่ะ องค์ที่หนึ่ง
องค์ที่หนึ่งปฐมธานีศรีอยุธยาครับ องค์ที่สองมัชฌิมธาราทศทิสาปฏิพัฒน์องค์ที่สามครับวชิระเกล้าราชสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบปีราชภัฏอยุธยาครับ
การแสดงชุดนี้เป็นการแสดงเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เพื่อร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผู้พระราชทานก่อตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้พระราชทานนามราชภัฏและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัวนะครับที่ได้ทรงทำนุบำรุงมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งนี้จากอดีตจนถึงปัจจุบันและเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่ากับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยครับ
Dear all the others, next is the performance that for the grand ceremony, and that for once to see that how Phra Nakhon Si Ayutthaya period is formed a teachers college. This is for two university of this period. And also, this is the story is about the angels, and also we are worship for the king that he has changed its from the Rama five, that is from a teacher's college, into the Rama ten of Thailand for the king, and that change is to Phra Nakhon Si Ayutthaya and Rajabhat Phra Nakhon Si Ayutthaya University on right now here. So from basis for celebrations is hundred twenty years of Phra Nakhon Si Ayutthaya in Rajabhat, that should be, and also the promoters and also the presidents that should be for see how the characters and also amazing the performance in the few minutes.
ซึ่งการแสดงในครั้งนี้นะครับอำนวยการแสดงโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรชูสิทธิ์ประดับเพชรอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ สร้างสรรค์การแสดงโดยสถาบันอยุธยาศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา โดยท่านอาจารย์ดรสุรินทร์ศรีสังงามนะครับ ผู้อำนวยการสถาบันอยุธยาศึกษา และท่านอาจารย์ดรอุมาพรกล้าหาญนะครับ รองผู้อำนวยการสถาบันอยุธยาศึกษาครับ รวมด้วยเครือข่ายทางวัฒนธรรมนะครับ ท่านดรสวัฒาเสนามนตรีนะครับ ผู้ประพันธ์บทร้อยถวายพระพรนะครับ ท่านดรชวลิตสุนทร ขออภัยครับ สุนทรานนท์ผู้ตรวจสอบปรับปรุงบทถวายพระพร ท่านอาจารย์พิสารศรีสดผู้เรียบเรียงดนตรีครับ ท่านอาจารย์พงษ์พันธ์เพชรทองผู้เรียบเรียงดนตรี คณะนักแสดงนะครับจากเรือนนางในรำไทยอยุธยาครับ
Ladies and gentlemen, this is for a performance for grand ceremony from Rajabhat Phra Nakhon Si Ayutthaya Province. And this show, you will see art, the cultures, and arts and Thai dancing from merge each other and can see that how the cultures in Phra Nakhon Si Ayutthaya period it's from until right now, because we can see a lot of the show in one show and it's very charming. Also, it will be for the telling story by the actors and telling story the histories by the word and by the actors. As mix each other with the ladies and with the gentlemen for we in Thailand, that how the students were created with all the teachers. Also, Rajabhat Phra Nakhon Si Ayutthaya province is in the World Heritage. That's why will be for amazing show in the creators together.
สำหรับท่านดรชวลิตสุนทรานนท์ผู้ตรวจสอบปรับปรุงบทถวายพระพรนะครับ ก็มีผลงานทางวิชาการมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีฝีมือทางการแสดงนาฏศิลป์ไทย โขน ละคร รวมถึงท่านยังเป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญอีกด้วยนะครับ ท่านได้เขียนบทความงานวิจัย งานเอกสารวิชาการด้านนาฏดุริยางคศิลป์นะครับ ออกเผยแพร่มากมายนะครับ รวมไปถึงมีผลงานสังคมนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่สังคมมามากมายด้วยนะครับและตอนนี้การแสดงพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงดังๆให้กับการแสดงในชื่อชุดว่าศรีอยุธยานฤตยานฤมิตโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาได้ณบัดนี้ครับ
Please welcome their performance from Rajabhat Phra Nakhon Si Ayutthaya Province.
พญายกโยกฟ้าฝากดิน หาดดินพิภพเดียวดอกฟ้า แสงโอดบ่อยนยิ่ง หยาดยื อ ไตรรัตน์เรืองรุ่งลา ลากสวรรค์
พระปรเมนเอ่ยมหาธิบดินทร์องค์พระสยามมินทร์ปิ่นปกเกล้าของชาวไทย พระราชปรัชญานำประชาดุจหลักชัยปณิธานพระไทยเกริกไกรกำธร วโรกาสหกรอบสมเด็จพระวชิรเกล้าอดิศร เฉลิมพระชนมงคลวัดพิพัฒน์บวรพระเกียรติขจรนภาธาตรี จตุรพิธพรชัยดลไทยจอมราชจักรีทั้งสมเด็จพระราชินีสุธิดาวิลาวันขอสองพระองค์สถิตธำรงชนนิรันดร์จิรัตน์กาลบริบาลไพรฟ้าทวนธาตรีบารมีถ้าเจิดจ้าสุขสานสรานอุราขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับการแสดงชื่อชุดว่าศรีอยุธยานฤตยานฤมิตนะครับโดยสถาบันอยุธยาศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ
And this is for amazing or a performance for the grand ceremony from ราชภัฏพระนครศรีอยุธยา University. You can see that we have a corn, we have that is uh, we call หนังใหญ่ and also the art with the arts that we have makeup that is just like for aunties a long time ago that we have to make up like this because that we call the aunties.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงอีกสักหนึ่งครั้งนะครับนี่คือในนามของเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้คือครั้งที่ ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ
เป็นการแสดงที่รวบรวมศาสตร์และศิลป์ทุกแขนงค่ะที่มาอยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะและการแต่งกายรวมถึงการแต่งหน้าของนักแสดงนั้นก็แต่งแบบโบราณจริงๆ
ครับผม
นะคะซึ่งทำให้เราได้เห็นถึงความใส่ใจทั้งคณาจารย์แล้วก็น้องๆนะคะเยาวชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
ครับผมนะฮะและก็ในลำดับ